ครับจากท่านพระครูพระอาจารย์ทั้งหลายเพิ่นอยู่รวมกันครับเอาไปช่วยรับด้วยมาละมาละมาละ พระอาจารย์เกรียงไกรปัญญาโตโรครับพี่น้องก็เคยเห็นหน้าเลยนะใช่ไหม นี่ครับนี่ นะครับ แล้วก็หลายช่องที่รวมอยู่ตรงนี้ครับจะไปเรื่อยๆกันต่อไปนะครับได้รับเกียรติจากคุณบพิตรมารวมทำข่าวทั้งหมดนี้ครับต้องขอบพระคุณได้มอบอันโมวีแค่นะครับ มอบวีแค่มาอีกสองสามตัวสามตัว
พระประธานครับ ซ้ายท่านขวาพระประธาน ซ้ายพี่เจอไหมพี่
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สังฆังนะมา มิ สาธุมายังเปมายังพันเต วิสุงเวสุงลักขณาทาย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิ
ปะทังสมาธิยามิปมาทกานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
อาริสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติ
อิติยาสัพพะโลกสัพพะทุกขาวินาศยะอิตังพุทธามังคลังวิปติปติ
จิตาปริตังปนันตุสักเกกาเมจรูเป หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต ศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตเมนตุธัมโมตโสโยวิยาสาทาวโหสันติกาโลสุเโนธัมมังวรันตังศิรสานามาสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปะสีหนิติโนนะโมโอภาสยาลาทาสระโอจนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวะโสจะบุพเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยตตุติกิโตตถารัสสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัญจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตาตังติตัญจรังนิสิโนวาสยานโนวายา เยเปตังมหิตาตุกัปปสยังปุณเรติเตียปมาโนพุทโธอัปปมาโนโสนโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัม ธรรมตาตยาคังคันติสุทันตวิตินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตสยมังคลานินา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสันสนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวะระ สุทินัง วัตเมธานัง นิพพานังปรมังสุขัง ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตา เดี๋ยวใส่ไปไงนั่นไปอ่อน ฮะ ว่าแล้วอย่างก็วางตัวป้าบ่อย
ภัตตาหารและบริวารทั้งหลายเหล่านี้เป็นเสร็จพิธีเป็นที่ต่อไปให้พี่น้องนะครับ ถวายปัจจัยแล้วก็ รับพรกรวดน้ำนะ ส่วนการมอบเครื่องช่วยหายใจนะฮะ
คน จะบอกว่าในช่วงวาระปีใหม่ ก็คงไม่สาย เพราะมายัง ไม่หลายวัน ที่สำคัญนั่นก็คือ วันนี้ได้เห็นความ เมตตาอันยิ่งใหญ่ ของคณะญาติโยม คงทราบข่าวจาก ทางสถานีวิทยุละมัง ได้พร้อมใจกันบริจาคคนละเล็กละน้อยอันสูงส่ง มอบเครื่อง ช่วยหายใจ ให้พูดคำว่าเป็นอเนกประสงค์ที่ว่าอเนกประสงค์เครื่องตัวนี้จะใช้ได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ พร้อม โลโกปธรรมพิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกในทางพุทธศาสนา บอกว่า ความเมตตาอารีแสนดีเลิศ เป็นคุณธรรมอันประเสริฐให้เกิดผล ทำโลกชื่นเย็นฉ่ำทุกตำบล ให้ทุกคนรักใคร่เห็นใจกันก็ด้วยความเมตตาความเอื้ออาทร ญาติโยมพ่อแม่ออกสุขุสุคนได้พร้อมใจกันบริจาค ทราบว่า ต้นทุนหลักก็คืออาจารย์ เกรียงไกรบ่พระครูวิพัฒน์ปัญญาธรให้ต้นทุนหลักมากลุง ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านอาจารย์ที่เห็นความสำคัญ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยคนมักถามว่าคือหนึ่งเลยล่ะเห็นมันจังไม่เห็นมันก็เห็นแล้วว่า เพิ่นได้เห็นได้ ด้วยความเมตตาความเอื้ออาทร ต่อ คนเฮาด้วยกันเพิ่นว่า บอกไม่ว่า เกิดเป็นคนอีสานนี่ให้ฮักกันไว้ เด้ให้ฮักกันไว้เบิ่งแย่งกันไว้ เสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นเน่ากุยกัน เพิ่นว่านี่บ่อยเว้าไม่บ่แห้งเด้ไขแก่ดอกใส่กันคนพ่อแม่โบราณอีสานสอนไว้ดีดีบอกมากๆเลยจังนี่เลยเห็นแล้วคันผู้ดีซอยอยู่ ซอยอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดดีเด้นี่หาประโยชน์กันหลายก็ขอคุณงามความดีเหล่านี้แหละให้เป็นบารมีปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองญาติโยมผู้ให้ผู้บริจาคผู้ซอยเหลือก็ดีหรือผู้มาร่วมงานก็ดีให้มีความสุขด้วยกันสุขทุกคนไทยนี่ก็ขอกราบอาราธนาอ้างอิงอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพบารมีคุณงามความดีของพระเจ้าพระสงฆ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงครูบาอาจารย์ทุกรูปที่มาเป็นเนื้อนาบุญบารมีคุณงามความดีของญาติโยมทุกคนที่พร้อมใจกันบำเพ็ญบุญมื้อนี้โดยเฉพาะผู้ร่วมบริจาคทุกคนขอบารมีทั้งหลายที่กล่าวอ้างมาจงลงมาเป็นพระมหาปัจจัยอานุภาพ ส่งผลดลบันดาลคนมีแต่ความสุขความเจริญมากล้นด้วยลาภยศสุขสรรเสริญอายุวัฒนะทุกคนตลอดไปด้วยเถิด
โอ้คือเลขเจ็ดใหญ่มากลางอยู่
นั่นเห็นบ่เจ้าของอยู่ด้วย โพธิยามุเลสาไก นางนานทิวัตโนเอวังกวังวิทโยโหหิตยาสุสยม เลอปลาสิตาปลังเกสีเสปตาวิโกกะเลอภิเกจตุเยตังรามัย เยสุปทากินังกายกัมมังอปลาสิตาปลังเกสีเสปตาวิโกกะเลอภิเสเกสัพพะ กานังอาคาปโตปโมตติตุนาคาตังสุมังคลังสุภาปาตังสุโหติสุขโนสุวโตจักัมมังปณิทิเตปทากิปทากิ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
พ่อว่าไป